เป็นกาดครับเป็นกาดผมเป็นกาด
ถ้าน้องเจอผีน้อง กิ้งมาหาพี่ได้นะจ๊ะเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
ได้เลยพี
ตัวหล่อๆเนี่ยมี
่
เฮ้ย
หนวดด้วย
ได้เลยเดี๋ยวหนูจะวิ่งไปหาพี่เลยค่ะ
กูเห็น
ไม่เจอพี่หรอกเพราะพี่วิ่งนำไปแล้ว
พี่ <laughs>
ไม่เจอพี่หรอก
ทำเป็นสุภาพบุรุษ เอาละครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ The Mimic นะครับใน chapter ที่ 2 มาดูว่าวันนี้เราจะผ่านกันได้หรือเปล่านะครับวันนี้แบ็คไม่ได้มานะครับเพราะว่าเราต้องการตัวกรีดนะครับก็คือซายุนะครับซึ่งจะมีผมพี่ไอซ์พี่ย่าพี่ตังที่มากันในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเอาละเข้าฉากมาแล้ว <laughs> อย่าพึ่งดิ
ใจเย็นพายุใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังไม่เจอผีเลยใจเย็นดิ
พี่
อะไร
มันทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย
อะไรล่ะมาแค่ตัวอักษรเฉย
โอเค ตามพี่มาน้อง
ตามมาเลยตามมาเลยวิ่งชิปนะวิ่งชิปนะมันจะมีหลอดล่างที่เป็นสีเขียว
ๆมีใครอยู่ไหม
ๆ
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
เฮ้ย
เอาละเข้าห้องสมุดนี้แล้ว
กูจำห้องนี้ได้
เหมือนจะเป็นห้องสมุด
จำห้องนี้ได้
กว้างๆโถงใหญ่ๆนะ
กูเห็นคนอยู่ทางซ้าย
ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย
ทางซ้าย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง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 พี่
<laughs> ถอยก่อนเลย อุ้ยทำไมอ้าวข้างหน้า
เฮ้ยทำไมมันถึงนั้นอ่ะ
เห็นหรือเปล่า
พร้อมไหมพร้อมไหมเราต้องหาทางออกพี่ตรงเนี้ย
ขอน้ำเงินใช่ไหมโอเค
พี่รู้ว่าทางออกมันอยู่ไหน
ผมก็รู้แต่อีกสามหน่อไม่รู้ข้างหลังไปแล้วกูต้องเลี่ยงมันนะเวลาเจอ
ตามมา เออ
อยากให้มันเจอ
รู้ตามมาเลยตามมาเลย
มันมา
ไอ้
เฮ้ยบีคอยาว
กูไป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 
มาแล้วมาแล้ว
สายุมาตามสายุแล้ว
กูไป
เราต้องหนีตัวรอดวิ่งกันไป วิ่ง
วิ่ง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 หาทางออกหาประตูหาประตูหาประตูมันตามสายุอยู่สายุสายุ
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยทางออกทางออกอยู่ไหนวะพี่อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้
พี่หนูเจอห้องที่มีไฟอ่ะ
น่าจะใช่นะน่าจะใช่ทางออกนะตรงไปตรงไปตรงไป
นั่นแหละสายุนั่นแหละ
ไปละ
ตรงไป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 
โอ้ย
ไอ้ อยู่ข้างหลังก็
ตลอดยิงหมดตลอดยิงหมด
พี่
ก่อน
รอผมด้วยพี่
วิ่งกลับหน้าประตูก่อน
มาตามผมมาแล้วพี่
ไหนกันน่ะ
สายุไหนอ่ะ
หนูอยู่ห้องที่มีไฟมีภาพวาดศิลปะเยอะๆด้วย
คือมันไม่ตามเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรพี่อุ๊ยมีกุญแจด้วยพี่
เจอกุญแจเหรอ
ใช
มันมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้มันมาแล้วเพื่อน
่
มันต้องมี
เดี๋ยวนะ
กลัวอะไรวะ
คนล่อไปกูไปแล้วจ้า
ไปแล้วเหมือนกันเราไม่อยู่แล้วไปพี่ขวาขวาเพราะว่าขวาเมื่อกี้ซ้ายไม่มีไปขวาไปขวาไม่รู้ละกูไปแล้
เพื่อนหาทางออกสิ
ว
ทางนี้ไม่มีเพื่อนทางนี้ไม่มี
พี่มา
ผมเจอแล้วผมเจอประตูแล้วผมเจอประตูแล้วตรงมาเลี้ยวขวาเลยพี่ตรงมาเลี้ยวขวาเลยว่ะ
ต้องไป
กุญแจพี่
กูรอดกูรอด
เฮ้ยมันเข้ามาได้เหรอพี่
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
นี่ไงประตูห้องลิฟต์นะ
พี่ไอจะเจอพี่ไอต้องเจอพี่ไอเจอแน่
โอเคผมเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
อาจารย์เอกตัวเอง
แต่ว่าแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนถอยมาก่อน
พี่ตรงมาเลี้ยวขวาพี่ตรงมาแล้วเลี้ยวขวาสุดเลย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
นี่เรียกว่าสายุโชคดีใช่ไหมพี่พี่
เออมาแล้วพี่ มา
เฮ้ยมันมาก็ตรงนี้ด้วยล่ะ
เร็วพี่เร็วพี่เร็วพี่ใครเป็นโดตามอยู่วะน่ะ
ผมเอง
มันมาหากู มันมาหากูแล้ว
พี่ วิ่ง สวยพี่สวยสวยโอเคเราอยู่ห้องนี้แล้วพี่ไอไปห้องไหนวะนะ
ห้องขวาไม่ใช่เหรอ
พี่เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอพี่เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไป ห้องซ้ายมึงไปห้องซ้าย
ตอนนี้เราได้กุญแจแล้วเหรอเราต้องไปห้องพี่ไอเปล่า
อ๋ออีกห้องอีกฝั่ง
เอ้ยไปยังไงวะพี่
มาหาพี่
ไป
รอ
เดินตรงมาเลย
มันลงก่อนรอให้มันลงก่อน
ได้เหรอไปได้เหรอไปได้เหรอทำไมเห็นหลังมันไวๆวะ
ไปได้ตรงเลยแต่ผีมันไล่พี่อยู่
พี่ไปได้เหรอเหมือนมันจะ
ไป
ไปได้ไปได้
เฝ้าตรงนี้หรือเปล่า
ได้
ปลอดภัย
เนี่ยต้องรอมันลงบันไดไปหรือเปล่าเฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมา
ได้เลยน้อง
มันมาแล้วพี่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 มันมาแล้ว
ห้องนี้ใช่ไหมห้อง
น้องวิ่งมาเร็วน้อง
มาเร็ว
วิ่งมาเร็วน้อ
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้า
งมาแล้ว
ไม่เห็น
แล้ว
มีใครตามมาเลย
โอเค
อะไรเนี่ย
พี่ห้องนี้มันใช่เหรอ
ไม่น่าใช่น่าจะห้องพักไหมนี่น่าจะห้องพักผีมั้ง
โว้ มันแค่ห้องพักหรือเปล่าไม่ใช่นะตัวเนี้ยผมว่ากลาง
ไปงั้นหาห้องกุญแจ
ไปนี่สายนี่ห้องนี้แหละห้องนี้แหละเข้าได้ปะ
ไปเลยครับไปแล้วครับ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่เร็วรีบเปิดเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยไม่มี
มันมาแล้วมันมาแล้วเหี้ยมันมาแล้วน้อง มันมาแล้ว
โอ้ยวินไหน
วิ่งแสงสายุเลย
โอ้ยคออย่างยาวเลย รูปไปหาพี่ยาดูไป แม่งมาถึงไม่ให้กูเดินดีๆเลย
ไปชั้นล่างไปงั้นน่ะ มันลงล่างแล้วลงล่างแล้วไปชั้นล่างดีกว่างั้นน่ะ
ชั้นบนประตูตรงนี้เหมือนมันเข้าไม่ได้นะเนี่ย
อาจารย์ตัวเอง ไอ้เหี้ย
ไปตามเขารอดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเพื่อนไปหาห้องหาห้องหาห้องมีกุญแจปะ
คีย์โคตรสูงเลยคีย์สูงจัดอ่ะ
ตรงนี้ นี่ปะนี่เพื่อนกุญแจห้องนี้ปะนี่ห้องนี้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 
ห้องมีกุญแจอยู่พี่
ขวาห้องขวามือห้องขวามือ
มาขวาเลยมาขวาห้องสมุดขวาเลยชั้นล่าง
ขวามือผมหรือขวามือพี่ผมอยู่ข้างบนอ่ะ
ขวามือมึงซ้ายมือมึงซ้ายมือมึง
หัน
ซ้ายมือโอ
เข้ามาหน้าห้องสมุดคือขวาเลย
ซ้ายมือมึง
ไอ้
รอบินก่อนเลยย่าอย่าเพิ่งไข
ไอวีลงมาเลี้ยวซ้ายน้อง
ไปแล้ว
ไปแล้วมันมาแล้ววี
กูไปแล้วกูพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วน้อง
เข้า
เฮ้ย
พี่เข้าขมอน คันโยกพี่คันโยก
ได้คันโยกอาจจะขึ้นไปข้างบนก็ได้มั้งให้ห้องนั้นเปิดอ่ะ
คันโยกผมว่าคันโยกแต่ปรากฏยังไงน่ะ
เออกดไงอ่ะ
นี่ไงกด E แล้ว
เฮ้ย
นี่ไง
เนี่ยกดแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยพี
ได้ไหม
โอ่เคพี่ไป
โยกแล้วโยกแล้ว
ข้างบนไหมน่าจะข้างบน
โอ้ชั้นบนอ๋อผมว่าประตูใหญ่ประตูใหญ่
ใช่
เอ้ยกลับก่อนกลับ
พี่
มันยัง
โอเคไปเลยผมว่าตอนนี้ไป
ไปแล้วจ้า ไปเลยจู้ประตูเปิดแล้วไป
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วโอเค
ตาอยู่ข้างหลังตาอยู่มาแล้วตาอยู่ข้างหลังมาแล้วตาอยู่ข้างหลังมาข้างหลังมา
อายุเร็ว โอเค ไม่ได้
เลยสายุนำเลยสายุนำเลยไป
ตาอยู่นำ
ไม่ใช่ยุนำเหรอ
ไปเลยสายุนำเลย
มาผมเองก็ได้
เดี๋ยวพี่เสียสละเดินตามหนูเอง
มีกระดาษด้วย พี่อะไรอ่ะ
มาฉากใหม่แล้วฉากใหม่แล้วโอเค
มันแค่จัดฉากเฉย
เราผ่านห้องเมื่อกี้มาได้แล้วนะครับตอนนี้
เออมีพักอยู่นะ
โอเคไปต่อนะครับไปต่อนะตอนนี้เหมือนจะเป็นล็อบบี้อะไรสักอย่างนะครับ
ตัวตึง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยควร
ประตูนี้
แม่งโผล่มาแอบมองด้วยเมื่อกี้
มีประตูเดียวด้วยนะ โอเคไป
เปิดนะ
เปิดเลยพี่
เปิดเลยพี่
อุ้ย
อุ้ย
ไปเลย
มืดจังมืดจังเลย
ไปเลยสายุไปเลย
นำเลย
ไม่เห็นแล้วพี
ทางไหนวะ
มาสายุ่น้ำเลยหนู
นำเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ
พี่อยู่ข้างๆหนูตลอดไปเลย
ไปเลยหนูน้อยเป็นเทนไปเลย
เลย
พลังเอเลี่ยนสายุใช้พลังเอเลี่ยนผีไม่กลัวเอเลี่ยน
พลังเอเลี่ยนคืออะไรพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
กูเอ้ย
อะไรอ่ะ
กูเอ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดโอเคโอเค
ช็อกเลย
มันอะไรอะพี่ตัวอะไรอะ
ก็ไอตัวคอยาวเมื่อกี้นั่นไง
วันคือจีจู
อันโยกนะโยกนะ
ขยโยกขยโยกพี่
คันโยกคันโยกคันโยก
โอเคเข้าไป
เพื่อนเราก็เจอเพื่อน
เชิญพบ
เชิญพบกับเพื่อนเหรอ
เพื่อนเป็นยังไงอะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้
ไม่รู้แต่ไม่น่าจะ
ที่แน่ไม่น่าใช่เพื่อนเราแน่นอน
น่าคบเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยทำไมเสียงมันแปลกๆวะเฮ้ย
ก็ไม่น่า
เสียงมันตื่นเต้นเหรอพี่น่าจะได้วิ่งว่ะ
ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไร
เฮียเบาๆพี่เบาๆค่อยๆเดินพี่
บอสไฟหรือเปล่า โอ้ยมันมาแล้วพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่ง กูไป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 
ถอยก่อน
เดี๋ยวต้องให้มันวนไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนรอก่อนรอก่อนดูว่ามันจะไปฝั่งไหน
ไปฝั่งนู้นปะ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้
อาจารย์
ย่ามันกลับมาแล้ว
ตัวเอง
พี่ไปได้คนเดียววนอีกฝั่งวนอีกฝั่งพี่วนอีกฝั่งผมว่าได้ผมว่าได้วนอีกฝั่งวนอีกฝั่งค่อยๆเดินค่อยๆเดินมา
อ้าเหี้ยอุ้ย
พี่อะไรพี่มามามาทุกคนมามามา
สวัสดีครับ
พี่วินพี่วิน
ไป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 พี่เจออะไรพี่บอกเลยพี่พูดหน่อยดิ
ไม่ คือมันจี้หลังเลยมันจี้จนถึงประตูเลยมันจะจี้จนกว่าจะถึงประตูเลยอ่ะตอนนี้มันกำลังมาที่หน้าประตูพี่เลยนะหน้าประตูแล้วแล้วเดี๋ยวมันกำลังจะย้อนกลับไปย้อนกลับไปแล้ว
ไปยังไงวะ นี่มาหลบอยู่มุมนี้ก่อนไหมผมว่ารอมันออกมา
ไม่มันต้อง ใช่หรอก เดี๋ยวบอกให้มันออกซ้ายออกขวามันออกซ้ายไปแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไป
ไปละงั้นน่ะกูไม่อยู่ละกูวิ่งละ ย่ามีใครตามมันมาใกล้ไหมมันใกล้หรือ
ไป
ไม่มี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 
เปล่า
โอเคมันยังไม่มาไม่ตามหลังไม่ตามหลังโอเคได้
หลังกู
ปิดประตูปิดประตู เปิดดิเปิดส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 ิ
เมื่อกี้คือเห็นลูก
กูเห็นตามนางสาวสุดรูปประตูมา
มึงปิดประตูทำไมวะน้อง
เตรียมทิชชู่แล้วด้วย โอเคพี่พร้อมไปต่อหรือยังพร้อมไปยังไป
จำกันได้เนาะ
ทำกันได้ลงคอ เฮ้ย อะไรวะ
อะไรอะ
ดูเหมือนฉันต้องการอะไรสักอย่างนอกจากเหนือจากกุญแจใช่พี่มันบอกไม่เอากุญแจ
ห้องเยอะจัง นอกเหนือ เอาเช็คห้องก่อนไหม
มาเอาห้องสักห้องนึงเหอะไปทายุวิ่ง
อยู่ๆไปเข้ามั่วซั่วเอา
เลยวิ่งเลยไปเลยวิ่งสยุดไป
ไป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 เราต้องเช็คหาอะไรอ่ะมันบอกไม่ต้องการกุญแจมันต้องการอย่างอื่น
ตามพี่ย่า
มีโน้ตอยู่
มันบอก ไม่ใช่ผีเสื้อเปล่าวิญญาณเหรอลองเก็บวิญญาณเอ้ยเก็บวิญญาณเก็บวิญญาณได้เก็บวิญญาณได้
พี่อะไรเนี่ยสปิริต
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ไปที่ประตูหรือเปล่าไปยานไปเปิดกุญแจไปเปิดห้องประตู
แล้วอีกห้องอ่ะอีกห้องอ่ะ
เราไปดูอีกห้องก่อนไหมเราเอาให้เต็มสูบก่อนเลยพี่
อู้ห้องนี้ไม่น่าเข้าเลย
ไปดูหน่อยนิดนึงอ่ะมาอุ้ยอะไรเนี่ยตรงมุมขวาน่ะ
มันน่าจะเป็นของดี
เฮ้ยอะไรแสงวะเนี่ย
แล้วตอน
พี่ตังเปิดพี่ตังเปิดพี่ตังเปิด
เปิดปั๊บวิ่งเข้าไป วิ่ง
ว้าวเฮีย
พี่มันง่วงมากเลย
เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลย
เข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเลย
ลงไปเลย
ลองเข้าไปเช็ค สีม่วงสีโปรด
ไปผมไปเองผมไปเองผมไปเองปะตามปะอุ้ยเฮีย พี่เปิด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  ไม่น่ากลัวนะพี่แค่บรรยากาศเฉยๆ
ใช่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 
เราลองสำรวจดูก่อนเราสำรวจดูก่อนเผื่อเราต้องเอาอะไรไปเปิด
มีผีเสื้ออีกไหม
ไม่มีเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะเป็นห้องหลอกเฉยๆโอเคไป
ไปงั้น
แต่ห้องมันน่ากลัวมากเลยพี
โคต่รบรรยากาศน่ากลัวเลยมันมีตรงไหนที่มันน่าอยู่บ้างอะแถวเนี้ย
ต้องไปทางตรงแล้วสินะ
งั้นเอานี้เลยไปใส่เลยปะเนี่ย
<laughs> ผมว่าน่าจะใช่อ่ะเอาเปิดเลยอ่ะ
ไป
โอ้
เฮ้ย
เสียงประตู อุ้ยน่ากลัว
บ้านไหนก็ทำเสียงประตูเฮ้ยแม่งจะเอาตกใจไปถึงไหนวะเนี่ย
มีไป โอ้ my god
พี่ตังกูไม่ดับไปแล้ววะ
ขวาร้ายหรือซ้ายดีซ้ายแล้วกัน
อุ้ยทำไมประตูเยอะอีกแล้ว
ซ้าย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 
ขวาร้ายซ้ายดีกว่าร้ายซ้ายดีเอาซ้ายก่อนก็ได้พี่
ซ้ายซ้าย ไม่เหมือนเดิมเลย
เราต้องหาอะไรไปเปิดอีกหรือเปล่า
มาน้องกูเดิน
วินประตู
อุ้ย
ไปเองน้อง
ประตู จะเข้าจริงเหรอพี่
แต่มันอาจจะต้องหาก่อนหรือเปล่าย่าเราไปดูสำรวจทุกห้องก่อนไหมก่อนเข้า
เราลองเปิดเข้า
เออ
ประตูอ่ะ
ไหมล่ะถ้าเข้าได้ก็เข้าอ่ะ
มา
อ่ะลองดิเองลองดิ
เข้าเลยเหรอ
ไม่ได้มันบอกว่าต้องการ blue spirit
ต้องหาก่อน
จะต้องหา
อ๋อผีเสื้อสีฟ้า
วิญญาณสีฟ้า ใช่งั้นประตูนี้แสดงว่าเป็นประตูทางเข้าที่จะไปต่อเราต้องไปหา blue spirit
เดี๋ยวนะ3 2
เปิดเลย
อ่ะเชิญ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 
ไปเรียนเชิญครับ
เชิญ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 
ผมเป็นผู้ทำพิธีเปิดประตูละ เดินย้ำๆวะ
อ่ะเชิญนะเชิญนะเชิญนะไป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 
ใครมันเดินย้ำๆวะ อุ้ย
โอ้ย
ห้องเหมือนจะมีอะไรตลอดเลย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไม่มี
เฮ้ยผีมีผีอยู่
ใช่เหรอพี่
สายมือไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้ว
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะไรกูเห็นอยู่
มึงตาฝาด
ไป มาเราจะไม่ผ่านนะแล้วพี่เดี๋ยวเราจะติดแงก
ไม่มีอะไรเลย
พี่
เฮ้ยทำไมห้องมันเป็นสีแดงวะเฮ้
หนูได้ยินเสียง
ตัวบางอย่างกำลังพังแล้วก็เหลือแค่ห้องกลางแหละมั้ง
ย
ห้องตรงกลางน่าจะใช้ผีเสื้อสีเดิมป่ะ
ไม่พี่ต้องใช้บูปะ
ไม่ใช้เนี่ย เปิดนะ
เฮ้ยแล้วปิดทำนี้อะไรล่ะ
แค่สีฟ้า
โอเคต่อไปห้องกลางโอ้ยเหมือนจะมีอะไรโผล่มาข้างๆอีกแล้ว นี่ไง
อุ้ย ได้ยินอะไรไหม
blue spirit โอ้
ประตูเปิดประตูเปิด
ขอเก็บก่อนนะ
เหมือนมีใครเอ้ยเขาบอกว่า help please เขาบอกว่าช่วยฉันหน่อยนะโปรดไปพี่ตัง
ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นแหละไป
ไปพี่ตัง กูอยู่ไหนพี่ตังพี่เก็บ blue spirit ไป
พี่เดี๋ยว
พี่
ผมช่วยเขาเอง
แต่มันมีอีกห้องนึงเราก็ต้องช่วยนะ
เปิดไหม เฮ้ยพี่มันจะมีอะไรออกมาหรือเปล่า
เราจะต้องช่วยเด็กนะ ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือนะ
เฮ้ยเสียงตึกอะไรเนี่ย
ไปพี่ตังไปเข้าไป
พี่หนูได้ยินเสียงวิ่ง
เฮ้ยเสียงอะไร
มันต้องเอาหน่อยแล้วมันต้องเข้าแล้วพี่
ต้องเอาหน่อยแล้วมาไป
แต่เพื่อน
ไปดิย่าไปดิ
มาเดินพร้อมกันเดินพร้อมกัน1 2 3ไป พี่ทำไมมันมืดจังเฮียแล้วเฮ้ยพี่
หนึ่งสองสามไปเลย
มาแล้วมาช่วยพี่หน่อย
เปิดพี่เปิด โอ้ย
จบเลยจบจบเลยจบจบเลยจบจบเลยผมเข้าเองจบจบเลยจบจบเลย
ตุยมาไม่น่ามีอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
พี่ย่า
เปิดไม่ได้เหรอ
เออเนี่ย
มันไม่มีอะไรมันเปิดไม่ได้ไป
ไปละกู speed เลยกูไม่อยากอยู่หลังสุดขอญาตหมอบเลย
เดี๋ยวอะไรมีอะไรโผล่มานะขอร้อง
ขอญาตหมอบเลยขอญาตหมอบเลย
อยู่หน้าประตูแล้วตอนนี้มา
เฮ้ยสายุใหญ่พี่ทิ้งท้ายน้องน้องใหญ่พี่ทิ้งท้ายน้อง
หางแถวโดนกินหางแถวโดนกินถ้าพร้อมแล้วไป โอเคไปเลยพี่เข้ามาเลย โอเคเราผ่านไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเจออะไรอีกนะข้างหน้าผีเสื้อจริงเปล่าข้างบนอะผีเสื้อจริงเปล่าพี่
ผีเสื้อ
ใช้วิญญาณตามคำแนะนำของคุณอะไรวะวิญญาณจะนำทางเราเหรอตามผีเสื้อไปเหรอผีเสื้อเลี้ยวขวา
ก็จะมาตรงนี้
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรข้างโอ
สีม่วง้
พี่
ทำไมมันชันแปลกๆวะ
กูว่าไม่ใช่ละ
แหละ
ซ้ายมีอะไรหรือเปล่าผีเสื้อเหล่านี้ดูเหมือนจะ
โอ้
นำไปหาเบาะแส
โ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
มันไม่น่ากลัวนะแต่มันตัวใหญ่แปลกๆวะ
มันซามูไรไป
พี่ลองเดินชนมันดูสิพี่
ออกขวาสินะ
น่าจะต้องนำเหมือนเดิมนำผีเสื้อไปพี่ตามผีเสื้อไปชิวเลยชิวเลยวันนี้ผมนำเลย
ไอ้ใหญ่กูทิ้งท้ายไอ้เพื่อน
มันไม่ใช่
ไม่มีอะไรหรอกเพื่อน
มีอะไรกูจะได้วิ่งได้ทันแล้วไม่พูดด้วย
มันให้เก็บสปิริตสีเนี่ยนี่
อ๋อเก็บวิญญาณโอเค
ที่มันมีป้ายแดงๆตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
เป็นยันเป็นยัน
เป็นยันเนาะเป็นยัน
นี่ไงนะ มีข้อความด้วย
นี่คือตาประทับของพ่อมดที่ถูกสาป
ตอนนี้เราขึ้นมาเหมือนจะเข้าบ้านหรือศาลเจ้าอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้
โอเคทางเดียวไป
นี่ไง
เหมือนจะเข้าได้ไป
วิน
ทำไมมืดจังเลย
โอ้ ยเขาวงกตอีกแล้วเหรอ
โอ้ โห
คงไม่ใช่ใช่ไหม
ผมว่า
ขอ
ใช่เหร
ใช่ว่ะ
recheck
อย่า
แป๊บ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 ซ้ายซ้ายซ้าย
มาพี่
ทางตันเหรอพี่
เอ้ยตัน พี่ทางตันขวา อุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เราย่องก่อนนะย่องก่อนเก็บ stamina
อย่าชิปนะอย่าชิปนะบางที stamina หมดนะ
กลัวต้องมีเฮียโผล่ไอ้สัตว์เนี่ย
เดินนางเดินแป๊บแป๊บแป๊บผมแง้มก่อนผมแง้มก่อน
เข้มๆหน่อยพี่เข้มๆหน่อยพี่ตังเข้มๆหน่อยเสียงแผ่วไปเยอะเลย
ไม่มี
เสียงแผ่วไปเยอะเลยเฮ้ยเข้า
cutscene cutscene cutscene
cutscene เหรอ โอเคเหมือนโหลดฉากอะเหมือนโหลดผีโหลดฉากเท่ากับโหลดผี
โอ้โห
โอ้ยล็อกเกอร์สักล็อกเกอร์นี่น่าจะมีโผล่เข้าได้ปะไม่น่าเข้าได้นะ
โอ้โห
โอ้โห มันนั่งรอเลยล่ะ
ประตูเปิดได้ประตูเปิดได้ปะประตูเปิดได้ปะ
ประตูเปิดได้หรือเปล่าวะ
นั่งรอเลย
มันจะเลียนแบบพฤติกรรมของเรา
มันจะเล่นเกมกับเราหมายถึงอะไรสักอย่างที่มันจะเป็นการละเล่นของมันอะ
อ๋อจะมีการเล่นของผีตัว
อ่าฮะ
ไม่รู้ใช่ป่ะ
นี้ที่จะเล่นกับเรา
มันจะเล่นกับเราอะไรสักอย่างอะ
ใคร
กูไม่เล่น
ก็ได้นำ
ทำอะไรเหรอย่าเฮ้ย
เหี้ย
โอ้ขนลุกวาบเข้าไปกอดมันเข้าไปกอดมันดิ
จุ๊บมั่ว
ช่วย ใจเย็นนะพี่มันลุกขึ้นมาตามไล่หลังแล้วนะพี่ตังอยู่ข้างหลังอะ
อุ้ยมีหลายตัว วะ
อุ้ย
มันมีหลายตัวจัดเลย
กูอยู่ซ้ายสุดกูอยู่ซ้ายสุด
หากุญแจ
มันให้หากุญแจเราไป
หากุญแจอีกแล้ว เพื่อหลบหนี
อุ้ย
โอ้โหแล้วห้องบรรยากาศโอ้โห
ตามมาเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
เข้าตรงไหนโอเคตรงนี้เอ้ยเหี้ย
อู้มันอุ้ย
ไอ้เหี้ยกูร้องไห้รอเลย
อุ้ย
กูว่าสักตัวหนึ่งต้องตื่นกูรู้แค่นั้นแหละ
ไม่มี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 เคลียร์เคลียร์
จริงเหรอพี่
ไหนปะ ไม่เคลียร์
หลังจากเราได้กุญแจผมว่ามันต้องมีสักตัวที่ตื่นนะ
ขวา ซ้าย ขวาซ้ายขวา
คันหลังเช็คกันด้วยนะ
ซ้าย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 
กูแซงพี่ตังไป
คันหลังเช็คกันด้วยนะ
ได้ได้
ก่อนเลยกูแซงพี่ตังไปก่อนเลย
เผื่อมีคนเดิน
อุ้ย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 ใช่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 
กูระแวงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแวบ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 
ไม่ไม่ไม่ รอให้มันกลับมาก่อน
น่าจะแค่แวบแวบปะหรือยังไง
รอให้มันกลับมาก่อนปะรอให้มันกลับมาก่อนนะ
มันแค่แวบๆหรือเปล่ายะ
หรือแค่แวบแวบหรือจะเป็นผีจริง
โอ้โห
โอ้อะไรพี่โอ้อะไรอุ้ย
สวัสดีครับ
เฮีย
ได้ได้จ้าไปเลยจ้า
กูวิ่ง กูวิ่ งมันไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตามเบรกก่อนเบรกก่อน
พี่ย่ามา
พี่ย่า พี่ย่าโอเค
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้ว
มาเป็นตัวเลย
ยังไงพี่ทางนั้นเป็นทางที่ใช่ไหมล่ะเราต้องมาอีกเหรอหรือไง
มัน มัน เป็นมงกฎอะดิ
เราต้องหาในที่นี่แหละผม
แต่ปกติทางที่มี
ขวาขวาขวา
ว่าใช่ละ
ไม่ใช่นะพี่
ขวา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 
อุ้ยเราดูมันก่อนไหมเราดูมันก่อนไหม
ไม่รอแล้ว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 
ผมว่ามันมาไม่ได้ตรงนี้ เอาพี่ไปแล้วเหรอ
นี่มันตามนะพี่ย่าไม่ตามเหรอ
เอาเฮียพี่ไปแล้ว
ไปกันแล้วเหลือเราสามคนแล้วไงเนี่ย เอ๊ะ
ตามมาพี่
มาตามวินไปมาตามวินมาตามวิน
ผมเจอกุญแจผมเจอกุญแจแต่ว่าผมหยิบไม่ได้มันอยู่ข้างหลังผมหยิบไม่ได้ผมวิ่งผ่านผมวิ่งผ่านอย่างต่อเนื่องผมเร็วผมเร็วเหมือน
ตามวิน มาต่อยก่อนเพื่อน ต่อยก่อนเพื่อน
The Flash เหมือน The Flash พี่ผมไป มึงบ้าวะเนี่ยมึงบ้าไปแล้ว
กุญแจอยู่ไหน
ผมเจอกุญแจวิ่งตรงไปสุด
นำ เองนำเลยเอง
มันต้องนำอ่ะ
วิ่ง
นำเลย
มันต้องนำตอนเนี้ย
เหรอผมไม่นำดิ
ก็มันรู้ทางอ่ะมึงรู้กุญแจอยู่ไหนมันก็ต้อง
ไป
แล้
นำสิ
บอกมาบอกมา
วจะมีใครตามหลังผมไปล่ะมันไม่มี
ตามอยู่ดีไงตามอีกคน
มาพี่ตามตาม
ตามมาตามมา นี่ตรงมาตรงมา ผมเจอแล้วผมเจอกุญแจ
ไม่ได้เสีย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเหี้ย มาแล้วเหี้ย
ผมได้กุญแจผมได้กุญแจผมได้กุญแจแล้วมาถอยมาถอยมา
ไอ้ย่าอยู่ไหนอะ
พี่ย
ไอ้ย่าหาย
ไม่มี อ้าว จะไม่เหลือแต่ตัวนั้นอ่ะไอ้ยา
กูว่าเ
นี่
ตายแน่เลย
มมวิ่งอยู่แน่ๆกูว่าเมมแล้ววิ่งพี่ย
อยู่ต่อได้อยู่ปะเนี่ย
อยู่ปะเนี่ย
เอาเฮียที่วายนะไม่ใช่หัวใจวายไปแล้วเนี่ย
เยี่ยวแตกเยี่ยวแตกแป๊บนึง
อ๋ออุ้ยตกใจหมดย่า
ใช่เหรอพี่ เจอแล้วผมเจอกุญแจ
ไม่ได้เสีย
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
หาประตูพี่ทีนี้ไม่รู้ประตูทางออกอยู่ตรงไหนอะ
นี่น่าจะต้องขวาดิ
นี่ไงนี่ไงใช่ปะ
ผมลองเปิดกลางผมลองเปิดไปเช็คแล้วเมื่อกี้
น่าจะใช่น่าจะใช่อันนี้น่าจะใช่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
เช็ดแม่งเอ้ย
เฮ้ยมันหัวเราะด้วยนะ
มันหัวเราะด้วยพี่
อ๋อดีเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไงไปเลยไปเลยเปิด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 เลย
มีเหรอ นี่ เหรียญสีฟ้านี่เรามีเหรอ
เปิดแล้วแล้วกันนะ
นี่วีเราเก็บมาแล้ว
ไม่ได้มันต้องการ blue spirit พี่แล้วกุญแจนี้เอามาทำไมวะเนี่ย
น่าจะไปเป็นเปิดเพื่อเอา Blue Spirit
อ๋อน่าจะเปิดเอาสปิริต อีกที ใช่ปะอันนี้นี่อันนี้
นี่ในคุณแจห้องเนี้ย
โอเคโอเคโอเคกุญแจต้องมาเปิดนี้แล้วหา blue spirit ต่อนะครับ
โอ้ my god
โอ้โห blue spirit เหรอ ไอ้เหี้ย
อะไรไม่รู้กูเลยตาม
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย วิ่งก่อนวิ่งก่อน พี่ยากกูกลับทางเดิมเลยโอ้ยตัว
โอ้ ย
ตัวเริ่มเลย
อะไรวะเนี่ย
วิญญาณคำสาป
พี่มันน่ากลัวสุดไปเลยตัวเนี้ยเสียงอยู่ข้างหน้าเสียงอยู่ข้างหน้าอย่าไปพี่มาซ้ายมา
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาหามันกูเอ้ย
อย่ามึงเงียบมึงเจอมึงวิ่งก่อนเลยอ่ะ
ทำไมพี่วิ่งไวจังวะ
ติดบูทติดบูท เดี๋ยวผมว่าผมไปหาให้ดีกว่า
เฮ้ยพี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สวัสดี
เยี่ยพี่ซ้ายซ้ายไอ้เหี้ยกูเจอทางตันบ่อยมากกูเจอทางตันบ่อยมากด้วย
ไปดีกว่าวะ
ใช่ใช่ใช่ซ้ายผมว่าซ้ายดีกว่า
มันมา เพื่อนมันทำอะไรไม่ได้เพื่อน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอ Blue Spirit ผมเจอ Blue Spirit แต่ไม่รู้จะเอากลับไปได้หรือเปล่าช่วยผมด้วยช่วยผม
ไม่ต้องไปเพื่อน เอากลับมาให้ได้ เอากลับมาให้ได้
พี่มาอยู่ซ้ายตรงมาเลย Blue Spirit อยู่ซ้าย
ไปเพื่อนตรงไปเลยอยู่ซ้าย
ไปเพื่อนไป
ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมาถอยก่อนรับเพื่อนก่อน
มาแล้วเพื่อน มา
มันมา
ซ้ายสุดนะซ้ายสุดนะมุมอยู่มุมซ้ายสุดเลยแต่ไม่รู้ว่าจะออกมันยังไงเมื่อกี้
เพื่อนมันหนีแล้วไปทางนี้เพื่อนไปตามมา
ตามอยู่ตามอยู่ดูหลังให้อยู่โล่ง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 
ก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้วมันต้องมีคนไปเอาสักคนหนึ่งแต่ว่าผมไปถึงแล้วเอากลับมาไม่ได้
นิ่งอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไม่เรากระจายกันไปตายเลยไปจบ
เออผีไม่ตาม
ซ้ายขวา
ไป
ผีตัวเดียว
ซ้าย
ซ้ายไม่รู้ละผมไปละ
หนึ่ง
โอ้กลับแล้วกลับแล้ว
อะไรมาไวจังอะแผนเรา
กลับแล้ว เฮ้ยโอ้โห
ไปงั้นไปเลยงั้นไปเลย
ไปแล้วไปได้ซ้าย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 มา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปเลย
ผมได้แล้วผมได้แล้วแต่ไม่รู้จะเอากลับยังไง
ย่า มันมาแล้วไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
เก็บทุกคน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 
ต้องรอ
ไอ้ย่า
ย่ามอยู่
ไอ้ย่า ไอ้ย่า
กลับพี่กลับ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 ด่วนกลับด่วน มีใครได้ไหมมีใครได้ไหม
ไม่มีตาย
โอ้ย
นี่คนเก็บกุญแจตายหมดเลยอยู่ด้วยกัน แล้วเก็บกุญแจต้องแยกกันอ่ะวิน
โอ้ยชีวิต โอ้ย
แล้วไม่ควรจะกระจกกันถ้าจะเจอกุญแจ
ไอ้ใจเองตัวเองไอ้ย่าไปหามึงแล้วย่าน้องย่าน้องไปหามึงแล้วเออกูกลับแล้
ก็ใช่ไงเมื่อกี้ พี่บอกว่าพี่แยก มันอยู่ข้างหน้า
ว
ผมได้กุญแจมาแล้ว
เขาเลี้ยวขวาได้อย่างเดียวพี่ไอ
ได้แล้วเหรอโอเคได้แล้วได้แล้ววินได้แล้ว
ได้เลยพี่
มากเลยพี่
โอเคตอนนี้พี่ย่าได้มาแล้วนะครับโอ้โห กว่าจะได้นะครับไป
ใจตัวเองมากเลย
ไปเลยอยู่สักที
พี่ไป
เมื่อกี้พี่ยืนให้กำลังใจเองอยู่อะน้อง
พี่เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลย
ดีแล้วพี่ถ้าไม่มีพี่นี่ผมไม่ได้นะเนี่ย
อะไรทำไมห้องมันตันอ่ะอ๋อหรือโหลดผีตัวใหม่ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เรามีตะเกียงใช้คนละอันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอเข้ากับอะไรอีกนะ
โอ้ยสว่างแบบนี้ผีไม่หลอกหรอก
ทำไมรู้สึกเสียงไม่ค่อยเหมือนเดิมเลย
โว้
โอ้ ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยออกจะน่ารัก
คุณหนี โลกของฉันไม่ได้
ของฉันไม่ได้
อ๋อแต่นี่คือโลกของเขาเหรอชิบหายแล้วพี่เราอยู่ในโลกของเขาพี่
ใช่ โอ้ my god
นี่ไงไปตามหาวิญญาณ
ตามหา
ตา
นำทางเลย
วิญญาณเพื่อ
มหาวิญญาณอีกแล้วเหรอ
บ้านบางหลังจะปกป้องคุณ
อ๋อเข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้แบบเนี้ย
โอเคหาบ้านก่อนแล้วกันงั้นนะ
เนี่ยหลังเนี้ย
อ๋อนี่เหรอบ้านที่เข้าได้โอเคโอเคกูดู
เปิดประตูไว้จะได้รู้
เปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย
ไว้ก่อนดูทำเลไว้ก่อนเลยออกทางไหน
ไม่เราพยายาม
แล้วตามสีเลือดด้วยพี
ตอนนี้เราต้องหาสปิริตก็คือวิญญาณอีกแล้วน่าจะวิ่งกันอีกแล้วเสียงหายอีกแล้ววิ่งก่อนได้เปรียบวะกูเจอแล้วกูไม่พูดเลย
่
อย่าทำอย่างนั้นสิ
กูแก่แก่กูเฮ้ยพี่
มาแล้
บ้านบ้านบ้านด่วนบ้านด่วนเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมัน
ว
warp ได้มัน warp ได้เหรอเหมือนเราต้องเข้าบ้านให้เร็วที่สุดหรือเปล่า
ตายแล้วกูมาเกิดแล้ว
แล้วกูอยู่ไหนอะทีนี้
เอาเขาเกิดที่เดียวกันหมดแล้วพี่ไปเกิดไหน
พี่ไม่ตาย
เราไม่ตาย
เอาพี่ไม่ตายเหรอ
พี่เข้าบ้านทัน
งั้นพี่ก็ตามหาไปคนเดียว
แล้วมันเดินอยู่ตรงพี่เลยมันไม่ไปไหนเลย
โอเคพี่รอไว้พี่รอไว้
อ่ะพี่รอให้นะ
รอไว้
ถ้าผมไปถึงนั้นมันก็มาหาผมแหละผมว่า
เนี่ยมันวิ่งไปอื่นแล้วมันวิ่งไปอื่นแล้ว
หรือมันอยู่ในบ้านวะไอ้สปิริตอะ
เราต้องหาอะไรเหรอพี่
อาจจะคนบ้านงั้นลองคนบ้านดู
ไอ้อย่าทิ้งกูเพื่อนไอ้อย่าทิ้งกู
กูไม่ได้ทิ้งไปไหนในบ้านเพื่อน
วิญญาณเหรอวิญญาณมันอยู่ไหนวะผมยังไม่เคยเห็นวิญญาณสักดวงเลยตอนเนี้ย
อยู่แถวพี่ยาหรือเปล่าเพราะผีมันไม่ไปไหนอะพี่
กู
ด่าด่าด่าทำไมเย้ยเจอย่าแล้วย่ามาเอาใครมาด้วยปะเนี่ย
ไอ้ย่าจะย่า
ไม่พี่วิญญาณมันเหมือนมันไม่ได้อยู่ในบ้านมันเป็นสวนอะ
สวนอยู่ตรงไหนอะพี่เจอ
แต่ก็นำไปเนี่ยหลายคนเนี่ย
มาดิตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
สวนแล้วเหรอ โอเคงั้นผมไปเก็บให้ผมเก็บให้ไม่ต้องห่วง
โคตรใกล้อะ
ไปเลยนะ
ไอ้ย่าบ้านอยู่นี่น้อง
ใครแม่งปิดประตูใส่กูไม่ไหวนะกูบอกเลย
<laughs>
ไปไปไป เนี่ยขวาเนี่ยก็คือสวนแล้วเนี่ยใช่ป่าวะ อุ้ยเชี่ย
ใช่พี่ผมว่าใช่ผมว่าใช่ถอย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 
โคตรใกล้โคตรใกล้
เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูจะบ้าตายสมองจะแตก
มึงปิดใส่กูกูปิดคอมเลยอ่ะ ตัว
<laughs>
นี่สวนขวามือเนี่ยขวามือน่ะเป็นสวน
ตาปะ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 เก็บ stamina เก็บ stamina ก่อนไปไปไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วกันโอเคเจอสวนเจอสวนเจอสวน นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เปิด
ว้ายเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห กูตกใจหมดนึกว่าโดนโอเคเข้าบ้านกูเข้าบ้านเจอวิญญาณแล้ว
งั้นเราไปเราออกแล้วยังเนี่ย
ต้องมีสักคนรอดอ่ะ
ไม่รู้ต้องหาประตูหรือเปล่า
ทางออกอยู่ไหนเนี่ย
เรายังไม่รู้เลยประตูอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เรามาทางขวาใช่ไหมย่าเราเปลี่ยนไปทางซ้ายปะ
ใช่เรามาทางนี้ นี่ทางนี้
เราเปลี่ยนทางซ้ายดู
พี่ตังอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลังน้อง
<laughs>
พี่คุมหลังให้อยู่พี่คุมหลังให้อยู่น้อง
ขอบคุณค่ะพี่ตัง
ทางตันนี่ฝั่งนี้
ประตูไม่มีตอนนี้คือเราได้วิญญาณมาแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องหาประตูทางออกนะ
เงียบกริบเลยตรงนี้ไปไป
ยิ่งเงียบมันยิ่งน่ากลัวนะพี่ พี่หนูได้ยินเสียงพี่หนูได้ยินเสียงพี่
พี่ ซ้ายซ้ายปะ
เปิดบ้าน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  เปิดบ้าน
ว้ายเหี้ยตกใจ
โอ้เหี้ยในบ้านเลย
ว้าย
ไล่วิ่งหายไปไหนนี่
ผมเข้าบ้าน <laughs> ข้างหลังข้างหลังกูไม่ไปด้วยเลยเมื่อกี้ซายุบอกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
ไหนอะ1 2 3 4
ดูหลังให้หน่อย
พี่ยา
มันมีมาแล้ว
เปิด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 
เสีย
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย กูตายไอ้เหี้ยจะหาทางออกได้ยังไงวะเนี่ยมันกว้างจังอะเราควรจะไปเก็บสปิริตไว้นะพี่แต่ว่าผมจำ
กันนะพี่
map ไม่ได้นะตอนนี้
มันย้อนกลับมาว่ะสายุ
จริงเหรอเข้าบ้านก่อนไหมพี่
พี่ตาย
เฮ้ย
อ่ะ
พี่ตายเหรอ
มันกระซวกพี่เลย
เข้ามาเข้ามา เข้ามาพี่เข้ามา เฮ้ยสัตว์อยู่คนเดียวเหี้ยมันไหลแล้ว
พี่ เจอชาวแก๊ง
มันไหลแล้ว
พี่เจอชาวแก๊ง
ลองอย่างยันละงมเลยกูบอกเลยทีเนี้ย
พี่ พี่เจอชาวแก๊ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นิ่งๆไว้ โอเค ว้าย
โอ้โห ไม่ตัด หูแตกแสกคาซีก
หูขาดหูขาด
พวกพี่อยู่ไหนกันนะ
หูขาด พยายามอยู่ใจเย็นๆพยายามอยู่นี่พี่ตังที่พี่พูดไว้อะปกป้องอะปกป้องไป ไปดิ
เป็นกาดครับเป็นกาดผมเป็นกาด
ถ้าน้องเจอผีน้อง กิ้งมาหาพี่ได้นะจ๊ะเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
ได้เลยพี
ตัวหล่อๆเนี่ย
่ ตังพี่ตังอยู่ไหนพี่ตังพี่ตังพี่ตัง
พี่กำลังหาหนูอยู่
พี่หนูเดินวนอยู่ที่เดิมอ่ะพี่
ไปซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่รู้ล่ะกูนำหน้าแล้วตอนเนี้ย
ต้นไม้นี่แน่เลยขวานนี่แน่เลยวะ
ใช่ผมว่าเนี่ยสปิริตอยู่นี่แหละผมว่าสวนเออใช่ใช่ใช่พี่สวนอยู่นี่สวนอยู่นี่
ใช่
ไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันตรงกับพระจันทร์สีแดงพอดีถ้าจำไม่ได้ก็มุ่งตรงมาหาพระจันทร์เลยก็ลองดู
เก็บเลย
พี่เข้า
มันมา
พี่อยู่ไหนกันคะ
เฮ้ย
แม่งเวลามันเจออุ้ย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ขอโทษครับที่ประตูผมขอโทษครับ
โดนฐานของการแกล้งเพื่อนนี่โดนฐานของการแกล้งเพื่อน
ไป
พี่หนูเจอประตูแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใช่เหรอ
เฮ้ย แต่ยุห
ใช่หนูอัยู่หน้าประตู
นดูพระจันทร์ดิมันอยู่ฝั่งไหนของพระจันทร์อ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
หลังหรือหน้า
มันอยู่ทางซ้ายมือ
ซ้ายมือก็ทางนี้พี่ทางนี้
พระจันทร์อยู่ทางซ้ายมือ
พี่แต่มันอยู่หน้าหนูเลยพี่เดินตามมันมาเลยก็ได้นะ
อุ้ยนี่
เฮ้ยดีไงดีไง
เข้าก่อน
เออว่ะเออว่ะ เฮ้ยพี่
เฮ้ยใครปิด
ใครปิดประตู
ใจเย็นๆดิพี่ อย่าล้นดิพี่
ปิดทำไม
ตีมือให้ใครเปิดประตูเมื่อกี้
โอ้โห
นี่เหรอ โอ้อะไรเนี่ยทางออกโอ้นี่ไงแผนที่ทางออกเราอยู่ตรงอันนี้เห็นปะสวนที่เราเพิ่งออกมาพี่ยึดตรงนั้นนั่นคือสวนที่เราเพิ่งออกมาแล้วเราตรงมาเนี่ยตรงเนี้ยซ้ายของเราคือไอ้ถ้าเราเดินตรงไปอ่ะมันน่าจะเป็นทางตันแล้วเราจะต้องไปทางซ้ายเรื่อยๆแล้วอ้อมเข้าสวนอีกฝั่งนึงสนใจไหมสนใจที่จะเชื่อผมไหม
เชื่ออีกแล้ว
พี่หนูออกมาจากสวนที่ไม่มีสปิริตนั่นแหละพี่
แสดงว่าซายุอยู่ซ้ายสุดถูกแล้วพี่ถูกแล้วพี่
เราต้องตรงไปขวาแล้วซัดตรงไปเราจะเจอสองสวนที่อยู่ใกล้กันพี่ว่าพี่จำได้ตามมา
ผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่ผมไปพี่ผมเชื่อพี่ไป
ไป
งั้นเดี๋ยวพี่พาเลาะทางนี้ไปดีกว่าไปออกนี้นิดนึง
โอ้โหเสียงอยู่ข้างหน้าปะหาบ้านพักก่อนไหมเก็บ stamina ก่อนพี่
ใช่
ขับ
บ้านอยู่ซ้ายบ้านอยู่ซ้ายซ้ายนี้ซ้ายนี้ซ้ายนี้ ซ้ายเนี่ยเข้าในซ้ายเนี่ยเออ
โอ้ยชำนาญชอบ
<laughs>
เฮ้ยอย่าโผล่อย่าโผล่พี่อุ้ยแล้วมันไปข้างหน้าเรา
ไป
ต้องโผล่มา
มึงไปไกลๆเลยมึงไปนานๆเลยมึงไปนานๆเลยโอเค
มันจะดีหรือพี่
เดี๋ยวยี่นี่แม่งไม่พูดอีก
อย่าเจอพูดด้วยนะ
สับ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 
ขวากูว่าอยู่ขวาแน่
เจอไปยาก
ซ้ายไม่มีเสียง
สับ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 
ตัวไม่ล้างท้ายคนนึงแหละ
เหมือนเรากำลังไปหามันเลยว่ะพี่
ประตูประตูประตูเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
จำไปแล้ว อะไรไปดูดิ
โอเคโอเคเข้าก่อนเข้าก่อนโอ้
มา
ว้าวเหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ตอน
ใช่เหรอเกือบอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ทางออกไม่รู้อยู่ไหนนะครับตอนนี้พยายามหากันอยู่
เข้าบ้านใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเข้าบ้านก่อน
เร็วเร็วเร็วพี่เร็วเร็วเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก
เต็มหน้ากูหมดเต็มหน้ากูหมด
มาพี่มา
ตาย <laughs> กูเดินวนไม่รู้กี่รอบตอนนี้หลงไปหมดแล้วไม่รู้ทางไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หนูยิงมันฮือฮือฮือ
ไปทางไหน
มา
ฮือ
ไปเลยไปเลย
อู้
เฮีย
มาพี่ดาว
เข้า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 อุ้ยเหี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 ้ย
ดู
โอ้
โอ
โห้ โอ้
ย
ย
ออกพร้อมกันนะทีนี้ยาวนะ3 2 1ขวาประตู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 
ไปไป ไปเลยกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วจ้า
โอ้ยผ่านแล้ว โอ้ย
โอ้
เฮ้ยจบ
โอ้ยผ่าน
เห็นอะไร
แล้วนี่
ผ่านผ่าน
แวบๆพี่
อู
In of Charter.
้
เอาละครับในที่สุดเราก็จบ chapter ที่2เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่า chapter ต่อไปเราจะเจอเขากับอะไรอีกถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ